ฉันยินดีต้อนรับทุกคน ขอบคุณมากที่ให้ความสนใจกับรีวิวของเรา ผู้ชมที่รักเราขอให้คุณยกนิ้วโป้งให้กับวิดีโอนี้ล่วงหน้า สิ่งที่คุณชอบเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในการกระจายโครงการ GURU.Markets เราจะวิเคราะห์ตัวชี้วัดพื้นฐานหลักขององค์กร The Coca-Cola Company KO Ticker KO การตรวจสอบนี้อิงตามข้อมูลปัจจุบันณวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ โดยการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท The Coca-Cola Company KO อยู่ในหมวดหมู่ย่อย เบเวอเรจ มีองค์กร ยี่สิบสี่ แห่งมีส่วนร่วมในการเปรียบเทียบ ซึ่งถือว่าค่อนข้างเป็นตัวแทน เราเริ่มต้นด้วยข้อมูลสรุปเกี่ยวกับบริษัท อีกเล็กน้อยเราจะศึกษาแต่ละพารามิเตอร์โดยละเอียด หากจำเป็นคุณสามารถหยุดได้ เราขอแนะนำให้พิจารณาตัวชี้วัดทั้งหมดของบริษัทที่อยู่ระหว่างการศึกษาให้ละเอียดยิ่งขึ้น การเข้าถึงฐานข้อมูลด้วยโครงสร้างทิกเกอร์ของบริษัทนั้นฟรีและไม่มีค่าใช้จ่าย กรุณาให้ลิงก์การวิเคราะห์บริษัทให้เพื่อนของคุณ ขอบคุณมากสำหรับการโพสต์ใหม่และความช่วยเหลืออื่นๆทั้งหมดนี้ช่วยได้มากในการทำงานของฉัน มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของบริษัท Coca-Cola Company อยู่ที่ สองร้อยหกสิบเจ็ดจุดศูนย์เก้า พันล้านดอลลาร์ ด้วยมูลค่าตามประเภทย่อยที่ เจ็ดร้อยหกสิบ พันล้านดอลลาร์ โคคาโคล่าคอมพานีคิดเป็นสัดส่วน สามสิบห้าจุดหนึ่งสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นหนึ่งในผู้นำในหมวดหมู่ย่อย มูลค่าตามงบดุลของบริษัทอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสองแปด พันล้านดอลลาร์ ด้วยมูลค่าตามประเภทย่อยที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ พันล้านดอลลาร์ โคคาโคล่าคอมพานีคิดเป็นสัดส่วนร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดสองหกสอง เมื่อเปรียบเทียบหุ้นในตลาดหลักทรัพย์กับมูลค่าตามบัญชีแล้วเราจะเห็นดังนี้ แบ่งปัน Coca-Cola Company ในหมวดย่อยเมื่อประเมินมูลค่าตลาดคือร้อยละ สามสิบห้าจุดหนึ่งสามเก้า การใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลคือ ยี่สิบเอ็ดจุดสองหกสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งมูลค่าตลาดร้อยละ สามสิบเก้า การประเมินส่วนแบ่งตลาดขององค์กรและมูลค่าตามบัญชีของหมวดย่อย ไม่ดี ลบหนึ่งคะแนน หนี้ของบริษัทที่วิเคราะห์แล้วมีจำนวน สี่สิบสองจุดสามศูนย์เก้า พันล้านดอลลาร์ หนี้สินทางการเงินต่อมูลค่าตามบัญชีคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดของส่วนของผู้ถือหุ้น การประเมินตามระดับหนี้สินทางการเงินของบริษัท แย่ ลบหนึ่งคะแนน อัตราส่วนราคาต่อกำไรของบริษัทคือ ยี่สิบสี่จุดเก้า ด้วยค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยที่ ยี่สิบสามจุดหก ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ การประมาณค่าตัวบ่งชี้มูลค่าตลาดหลักทรัพย์ต่อกำไรเปรียบเทียบกับหมวดย่อย ทนได้ ศูนย์คะแนน กำไรในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ล้านดอลลาร์ รายได้ที่คาดการไว้ในช่วง สิบสอง เดือนข้างหน้าคาดว่าจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ ซึ่งมากกว่าตอนนี้ถึง สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ การประเมินตัวบ่งชี้กำไรในอนาคตที่คาดหวังโดยเปรียบเทียบกับในหมวดย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน อัตราส่วนมูลค่าต่อรายได้ของบริษัทคือ ห้าจุดแปด ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ สองจุดแปด และสูงกว่าหมวดหมู่ย่อยถึง หนึ่งร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การประเมินประสิทธิภาพราคาต่อรายได้ของหุ้นเปรียบเทียบกับประสิทธิภาพประเภทย่อย ไม่ดี ลบหนึ่งคะแนน รายรับในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์ รายได้ที่คาดการไว้ในช่วง สิบสอง เดือนข้างหน้าคาดว่าจะอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันสองร้อย ล้านดอลลาร์ ซึ่งมากกว่าปัจจุบันถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การประเมินปริมาณการขายในอนาคตโดยประมาณโดยเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน หากคุณสนใจการวิเคราะห์นี้ เราขอให้คุณสมัครรับข้อมูลช่องของเราและคลิกที่กระดิ่ง สำหรับคุณเพราะมันฟรีคุณจะช่วยเผยแพร่โครงการนี้ได้อย่างมาก อัตรากำไรจากการขายอยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบสามจุดสี่ โดยมีค่าเฉลี่ยในหมวดย่อยที่ร้อยละ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ สิบเอ็ดจุดเจ็ด การประเมินความสามารถในการทำกำไรจากการขายเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน โดยมีส่วนแบ่งของบริษัทตามจำนวนบุคลากรแยกตามประเภทย่อยเท่ากับร้อยละ เจ็ดจุดสี่แปดสี่ ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดถึง สามร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างราคาตลาดของบริษัทโคคาโคล่าคอมพานีอาจจะไปสู่การตีราคาใหม่ จำนวนทุนทางการตลาดต่อพนักงานบริษัทเท่ากับ สามล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ ในขณะที่ประเภทย่อย เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานขององค์กรคือร้อยละ สามร้อยหกสิบเก้าจุดเจ็ด การประมาณจำนวนเงินทุนต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ทนได้ ศูนย์คะแนน กำไรต่อพนักงานแต่ละคนคือ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดสาม พันล้านดอลลาร์ ค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยคือ สามสิบจุดห้า พันดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ สามร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การประมาณกำไรต่อพนักงานแต่ละคนเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน รายได้ต่อพนักงานแต่ละคนของบริษัทอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นสามพัน ดอลลาร์ ตามหมวดหมู่ย่อย สองแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ การประมาณรายได้ต่อพนักงานบริษัทแต่ละคนเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทประเภทย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน ปริมาณธุรกรรมระยะสั้นอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยที่ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นี่เป็นตัวบ่งชี้ถึงความเสี่ยงจากการบีบช็อตที่อาจเกิดขึ้น ตัวบ่งชี้ทางเทคนิค อาร์ เอส ไอ สิบสี่ แสดงระดับร้อยละ สี่สิบเก้า ให้กับบริษัท The Coca-Cola Company KO ในขณะที่หมวดหมู่ย่อยระดับนี้คือ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยหลักทรัพย์ประเภทย่อยจะมีมูลค่าเท่ากับหุ้นบริษัท Coca-Cola Company เปรียบเทียบความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นของบริษัท The Coca-Cola Company KO และบริษัทประเภทย่อย เราจะเห็นว่าหุ้นในรอบ สิบสอง เดือนนั้น The Coca-Cola Company KO มีพลวัตอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดแปด เทียบกับการเปลี่ยนแปลงของราคาในหมวดย่อย ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ สิ่งนี้ไม่ได้ระบุอะไรอย่างชัดเจน แต่ต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงนี้ด้วย ผลลัพธ์โดยรวมเป็นดังนี้ ลบ ศูนย์จุดห้า จาก สิบ คะแนน คะแนนเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อย หนึ่งจุดห้า คะแนน หากคุณมองอย่างกว้างๆภายในตลาดโดยรวมของเรา เราเห็นว่าผลลัพธ์เฉลี่ยของตลาดหุ้นทั้งหมดอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ จุด เทียบกับคะแนนของบริษัทลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน Coca-Cola Company ไปที่ตารางคำสั่งซื้อที่คุณสามารถใช้ได้ลิงก์ไปยังตารางคำสั่งซื้อนั้นอยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจทั้งหมดเกี่ยวกับข้อมูลการประเมินมูลค่าหุ้นและระบบอ้างอิง GURU.Markets การเข้าถึงตารางคำสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดอยู่ลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ โดยอ้างอิงจากผลการประเมินหลักทรัพย์ The Coca-Cola Company KO ข้อมูลและระบบอ้างอิง GURU.Markets ตัดสินใจแล้ว อย่าเปิดข้อตกลงเนื่องจากข้อเท็จจริงที่ว่า Coca-Cola Company ไม่ใช่บริษัทที่มีมูลค่าต่ำที่สุดในประเภทย่อย ขอขอบคุณทุกท่านมากครับที่ชมวิดีโอนี้และใช้บริการระบบช่วยเหลือจาก GURU.Markets คุณคือผู้ชมที่เจ๋งที่สุดในโลก